กระบะเข้าใหม่นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าวันนี้เอากระบะสวยสีขาวนะครับนานๆมีให้เห็นทีนึงนะครับ เป็นกระบะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ ได้ราคาถูกนะ ได้รถราคาถูกเท่ากระบะพวกเกียร์ manual เลยนะครับ ได้ราคาดีและที่สำคัญไมล์น้อยด้วยนะครับ บอกก่อนเลยว่าวันนี้นะครับก็จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็วันที่ 20 แล้วเนาะ20 แล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะสิ้นปีใหม่แล้วนะครับ ใครสนใจออกรถนะรีบทักรีบโทรมาเลยนะครับ โปรแคมเปญสุดท้ายของปีนะครับ ดอกเบี้ย 2.39 หมดแล้วหมดเลยไตรมาสหน้านะครับ ผมบอกเลยว่าออกยากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ตอนนี้นะครับโปรแรงๆนะครับ มีมาให้ครบๆคุ้มๆนะครับ รีบติดต่อมาหาเป้ได้เลยเบอร์ 094 789 4848 นะครับ ใครหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ขับง่ายขับดี ออปชั่นต่างๆ ให้มาครบเครื่อง เรื่องความปลอดภัยเบอร์ 1 ต้นๆเลยแบบนี้ ออปชั่นชุดแต่งให้ครบนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ได้แรงม้าเยอะสุดนะครับ torque การบรรทุกได้นะครับ ขึ้นเขาขึ้นดอยสบายนะครับ ต้องนาวาร่าตัว Calibre คันนี้นะครับ 2.5 EL นะครับ สีขาว 4 ประตูคันนี้นะครับ ย้ำเลยนะว่าคันนี้สภาพสวยมากนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้สดๆร้อนๆนะครับ ได้รถปี 19.20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถสวยเดิมแค่ไหนนะครับ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เป็นนาวาร่านะครับ ตัวนี้ยกสูงนะครับ ไม่ใช่ Black Edition นะ เป็น Calibre นะครับ 2.5 นะ 163 แรงม้านะครับ รถสภาพเดิมนะครับ เป็นตัวรถที่ได้สมรรถนะดีนะครับ แต่งครบแต่งหล่อมาให้แล้ว เดี๋ยวมาดูการด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะ มีความสปอร์ตดุดันนะครับ เป็นไฟหน้าแบบรมดำด้านในนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์ เวลาสตาร์ทปุ๊บจะมีไฟ daytime ติดให้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็น LED สีขาวนะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำเงานะครับ โลโก้นิสสันสภาพสวยสภาพเดิม แล้วก็ในเรื่องของสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมทั้งคันเลย รถเดิมนะครับตรวจเช็คละเอียดแล้วทุกจุดโครงสร้างเดิมแท้หมดเลยนะครับ อยากได้รถเดิมรถดีนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่โดนย้อมติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับรับประกัน warranty ให้ ถ้าเจอชนหนักตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำนะครับ กับไมค์กอไมค์หรือนะครับกับสีมารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับสภาพรายละเอียดในรอบรถเนี่ยเดิมๆเห็นไหมครับ ฝากระโปรงเดิมสันคมชัดเจนแบบนี้สีขาวนวลๆนะครับเดี๋ยวล้างใหม่สปาใหม่สวยกว่านี้แน่นอนนะครับ สวยกว่านี้อีกนะครับ และผมให้ดูก่อนนะว่าแม็กเนี่ยสวยมากขอบ 18 นะครับ แม็กขอบ 18 สภาพสวยกริบเลย ไม่มีรอยขึ้นบาทเลยสภาพสวยเนียนกริบแบบนี้นะครับ ยางยังใหม่ดอกยังหนานะครับ ใช้ยาวๆ กระจกด้านหน้าติดฟิล์มมาให้แล้วครบๆนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วครบๆเลยนะครับ ของนิสสันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วครบๆนะครับนี่สภาพสวยสภาพเดิมนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมแบบนี้มีฟิล์มในตัวให้พร้อม แล้วก็มีกล้องให้รอบคันนะครับซ้ายขวาหูจับมีความสปอร์ตโครเมียมนะครับครบๆเลย ติดฟิล์มมาให้แล้วครบเช่นกันนะครับกันสาดแต่งมาให้พร้อมๆนะครับบันไดข้างบันไดเหยียบนะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวสีดำนะครับ เป็นสีดำนะครับเป็นสีดำนะ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในนะครับเบาะเนี่ยจะได้เป็นตัวเบาะผ้านะครับไม่อบซับความร้อนดีไซน์สวยหรูน่าใช้นะสำหรับนิสสันผมบอกเลยว่าดีไซน์ได้สวยมากนะออปชั่นคือให้มาไม่กักนะครับทั้งเรื่องความปลอดภัยทั้งเรื่องออปชั่นต่างๆเรื่องความสะดวกสบายความสะดวกความสบายอำนวยให้หมดเลยนะครับลูกค้าคนไหนได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ แล้วดูโครงสร้างเสาบีนะครับนี่สภาพเดิมเห็นไหมครับหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับเดิมนะครับ ไม่ท้าสปอตดูเลยนี่เดิมแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับต้องชัดต้องคมทุกเม็ดทุกจุดนะครับนี่ดูเลยนะครับเป้กล้าแกะให้ดูจุดแบบนี้นะครับย้ำนะลูกค้าดูคลิปจบแค่10กว่านาทีนะครับ ลูกค้าได้รถสวยไปใช้ลูกค้าคิดว่าดีไหมนะครับคิดว่าดีไหมครับแบบนี้ ให้ดูนะครับดูยาวดูให้จบนะครับแล้วได้รถสวยไปใช้ถูกใจใช้งานยาว15ปี20ปีนะครับดีกว่าไปดูแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แบบไม่รู้เรื่องเลยนะครับได้รถอะไรก็ไม่รู้แต่ราคาถูกเฮ้ยราคาถูกแต่ว่าถูกใจแค่ อาทิตย์เดียวที่เหลือโดนย้อมหมดเลยแบบนั้นเอาไหมนะครับถ้าลูกค้าอยากได้รถสวยๆนะครับดูแค่10นาทีนี้ให้จบแล้วสนใจทักมาหาเป้โทรมาหาเป้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเป้ให้ข้อมูลแบบละเอียดนะครับว่ารถสภาพเป็นยังไงออกรถยังไงเดี๋ยวให้คำแนะนำทั้งหมดเลยนะครับก่อนออกนะครับย้ำเลยนะ รถสวยรถเดิมนะครับผมบอกเลยว่าเกรด A จริงไม่มีแบบราคาถูกๆไม่มีนะครับ ราคาก็สูสีกันหมดนะครับพอๆกันหมดนะครับ รถนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคัดเกรดจริงๆนะครับมันต้องแบบนี้นะครับผมไม่ได้พูดที่ผมมีรางวัลให้นะครับมีรางวัลรับรองนะครับผมบอกเลยนะเรานะครับมีรางวัลรับรองนะครับ และดูนะรถทุกคันนะนี่เห็นไหมสภาพเดิมนะครับกล้องหลังมีให้ใช่ไหมตัวนี้นี่กล้องหลังไฟเบรกไฟถอยเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวแม็กเลเนอร์สภาพใสไม่กริบนะครับและดูตะเข็บท้ายต้องเดิมต้องไม่มีชนนะนี่ ต้องเดิมต้องไม่มีชนแบบนี้นี่ครับ ซ้ายเดิมขวาเดิมตะเข็บแม่น้ำชัดๆแบบนี้ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ไฟเบรกไฟถอยต่างๆอยู่ครบนะครับตัว EL นะครับคันสุดท้ายสภาพเดิมช่วงล่างเดิมๆนะครับนี่สภาพสวยเดิมแบบนี้นะครับเอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับคุ้มๆเลยนะครับได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับแล้วดูนะผมบอกก่อนเลยนะ ด้านในนะครับออปชันที่ได้เหมือนกันนะครับเยอะมากๆแล้วก็บอกเลยว่า แผ่นเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับนี่แผ่นเพจต้องครบต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นเลยนี่แผ่นเพจนะครับของนิสสันอยู่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัย multifunction 3ก้านสวยๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับจอมีให้ครบๆขนาด10นิ้วนะครับไม่พอนะครับนี่ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับกระจกปรับไฟฟ้าแป้นเบรกนะครับยังใหม่กริปเลยนะครับแป้นเบรกยังใหม่กริปนะครับและก็พวกในเรื่องของเบาะสภาพยังใหม่กริปนะครับ สภาพใหม่กริปเนียนๆแบบนี้นะครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆนะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับให้ดูเลยนะครับ ออปชั่นให้มาเยอะและคุ้มแล้วต้องนิสสันเท่านั้นนะครับคุ้มค่าคุ้มราคา 459,000 นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 4 ปีนะครับประวัติดีเคดีก็จัดไปเลยฟรีดาวได้นะครับ และดูนะนี่ครับจอใหญ่ๆ touch screen ได้แบบนี้นะครับบลูทูธ FM AM มีให้ครบนะครับมือถือต่อได้หมดนะครับขับเกียร์ถอยมีกล้องหลังให้อีก ทางซ้ายเป็น 3D เห็นไหมครับ ครบเลย ทางขวาจะเป็นกล้องด้านหลัง ปรับกล้องได้นะกล้องซ้ายกล้องขวากล้องมุมอับสายตามีครบๆแบบนี้ เอาไหมครับ แบบนี้พร้อมโปรด้วยนะครับ ติดต่อมาหาเป้ได้เลย แล้วดูกระจกมองหลังนะครับ เป็นเลนส์ฟิล์มแบบนี้คือมันปรับแสงออโต้นะครับ ปรับแสงออโต้นะครับ การแสงสะท้อนเข้าตาเราดีมากๆนะครับออปชั่นให้มาครบเครื่องนะครับ และไมล์มันแค่ 50,000 โลนะครับ ไมล์มัน 54,000 โลเท่านั้นนะ ผมบอกเลยว่าแบบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตไมล์50,000นะครับ ไปดูหน้าเครื่องเงินแก้มต่างๆเป็นยังไงเอาลองมาดูกันเลย แล้วบอกเลยว่าคันนี้โครงสร้างเดิมแน่นอนนะรับประกัน warranty ให้เลยรถเดิมไม่มีโดนนะครับแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่กิ๊บๆนะครับเนี่ยเดิมเดิมซีลเดิมเป็นแบบนี้นะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ นี่รถเดิมฝาเดิมแท้นะครับ ฝาเดิมแท้นะครับ นี่เดิมๆนะครับ แค่ยังไม่ล้างเท่านั้นนะครับ นี่ซีลซิลิโคนก็เดิมแท้แบบนี้นะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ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 นี่ครับมกอยู่ครบแบบนี้นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาสภาพเดิมนะครับ ใครสนใจติดต่อหาเป้ได้นะครับ 094 789 4848 นะครับ สภาพรถสวยเดิมแบบนี้นะครับ ย้ำเลยนะ นี่คือ 4 ประตูเกียร์ออโต้ปี 19.20 สวยน่าใช้หล่อๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะ พร้อมโปรนะครับ บอกเลยว่าของแถมเพียบของแถมคุ้มเยอะที่สุดนะครับ กล้องหลังมีให้แล้ว กล้องหน้ามีพร้อมแล้วนะครับ เหลือนะครับ เหลืออะไร เหลือน้ำมันเต็มถังแถมให้กลับบ้านเลยนะครับ พร้อมโปรดอกเบี้ยพิเศษ อยากได้จัดมาหรือซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้บริการทำสัญญาทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดเลย วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกระบะคันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ